คาเงโนะออกเดินทางไปตามแผนที่ลึกลับที่เขาพบ ท้องฟ้าที่มืดมนปกคลุมเมืองจักรกล ขณะที่เครื่องจักรกลขนาดใหญ่ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง เสียงฟันเฟืองหมุนเป็นจังหวะราวกับกำลังขับเคลื่อนโชคชะตาของเขาไปข้างหน้า ริกยืนส่งเขาที่ประตูเมือง ดวงตาของเธอฉายแววเป็นห่วง แต่ก็รู้ดีว่าการรั้งคาเงโนะไว้คงจะไม่มีประโยชน์ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ อย่าซุ่มซ่ามจนเครื่องจักรระเบิดอีกนะ ริกพูดพลางถอนหายใจ เธอก็รู้ว่ามันเป็นการทดลองที่จำเป็น คาเงโนะยิ้มบางๆ พลางแบกกระเป๋าเครื่องมือขึ้นหลัง จุดหมายแรกของเขาคือซากปรักหักพังแห่งเฟรอด สถานที่ซึ่งแผนที่ระบุว่ามีชิ้นส่วนพิเศษสำหรับเครื่องจักรของพ่อเขา แต่เมื่อเขามาถึง สิ่งที่รออยู่กลับเป็นภาพที่คาดไม่ถึง เศษซากเครื่องจักรเก่าแก่กองอยู่กระจัดกระจาย ทว่ากลางซากเหล่านั้นมีสิ่งหนึ่งที่ยังทำงานอยู่ มันคือแกนพลังงานโบราณ ดีไวที่ไม่ควรจะทำงานได้หลังผ่านไปหลายสิบปี แต่ยังไม่ทันที่คาเงโนะจะเข้าไปแตะต้องมัน คงต้องขอให้ถอยออกจากสิ่งนั้นซะ ถ้าไม่อยากมีปัญหา เสียงเย็นชาดังขึ้นจากด้านหลัง คาเงโนะหันไปพบกับชายหนุ่มในเสื้อคลุมสีดำ ดวงตาสีม่วงอำพันราวกับสามารถมองทะลุจิตใจคนได้ นายเป็นใคร คาเงโนะถามพลางขยับมือลงไปใกล้กระเป๋าเครื่องมือของเขา ก็แค่คนคนหนึ่งที่ไม่อยากให้แกนพลังงานตกไปอยู่ในมือของคนชั่วก็เท่านั้น สายลมพัดผ่าน เผยให้เห็นตราสัญลักษณ์บางอย่างบนเสื้อคลุมของชายคนนั้น มันคือสัญลักษณ์ขององค์กรปริศนาที่คาเงโนะไม่เคยเห็นมาก่อน นี่อาจเป็นกุญแจดอกแรกที่จะไขปริศนาพ่อของเขาก็ได้